ครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ครับหลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการใส่กิ๊ฟล๊อคสลักลูกสูบเข้าไปนะครับ ในคลิปนะครับผมได้ใส่เป็นกิ๊ฟล๊อคตัว G นะครับในลักษณะแบบนี้ตัว G ตัว E นี่แหละ เขาบอกมาว่าโอ้ยมันง่ายไปใส่แบบไม่มี ตัว G ได้ไหมนะครับอันนี้ เป็นลักษณะตัว C เลยไม่มีหูนะครับเราจะใส่ยังไงวิธีการใส่นะครับ ไม่มีคนซูมกล้องให้แล้วผมจะทำยังไงเนี่ยนะมันก็อยู่ใกล้กล้องเลยสินะ ซูมไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะซูมไว้แบบนี้ เพราะว่าเวลาใส่เดี๋ยวอุปกรณ์มาโดนกล้องนะครับ วิธีการใส่ให้ยัดกิ๊ฟล๊อคเข้าไปในลักษณะนี้ก่อนนะให้ยัดกิ๊ฟล๊อคเข้าไปในลักษณะนี้ก่อน นะหลังจากนั้นก็นะ ใช้เทคนิคงัดเข้าครับงัดเข้านะ จริงๆแล้วมันมีสลักมันจะงัดง่ายกว่านี้อีกนะ ใช้เทคนิคการงัดเข้านะครับ งัดแล้วก็ดันเข้าเนี่ย นะครับวันนี้มันไม่มีสลักนะครับพี่น้อง FC นะ ใส่ง่ายไหม นะครับ นะครับกิ๊ฟล๊อคแบบนี้จะแข็งกว่าใช่ไหม กิ๊ฟล๊อคแบบนี้จะแข็งกว่านะครับวิธีการใส่ก็ผมก็จะเอาเนี่ยใส่เข้าไปก่อนแบบนี้นะ เอาตัว G ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะงัดเข้าให้ดูนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะแข็งกว่านะครับ จะแข็งกว่านะ แข็งกว่ามันก็ต้องใส่ยากกว่าอยู่แล้วนะครับพี่น้อง FC นะ แต่มันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเนี่ยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ มีหูแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับพี่น้อง FC เฮ็ดให้แล้ว เบิ่งแน่ล่ะอย่าสิว่ามีแต่คำเว้าเด้อเฮ็ดให้เบิ่งถามมากก็เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดร้อยรอบแล้วสำหรับการใส่กิ๊ฟล๊อคสลักลูกสูบนะแทบจะทุกรุ่นแล้วนะครับคับแคบปานใดผมก็ถ่ายคลิปไปให้เบิ่งแต่หมู่เจ้าคือบ่เบิ่งนะอันนี้ข่อยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะอย่าว่าข่อยบ่เฮ็ดนะเจ้าเว้ามานี่ข่อยเฮ็ดได้นะ ตัวไหนทำได้ทำคลิปให้ดูเลย ตัวไหนมีของทำคลิปให้ดูเลยเด้อเฮ็ดให้แล้วก็พากันเบิ่งแหน่ แชร์ออกไปนำ